อาจารย์คะก็ต่อจากคราวที่แล้วเนาะที่เราคุยกันไปในเรื่องของเทรนด์การทำเรื่อง sustainability ในองค์กร สี่ ประเด็นเราเราเจาะลึกกันไปละ สอง อันก็คือเรื่องของตัวประเด็นด้าน maturity ว่าจะต้องมีความแม่นยำถูกต้องนะคะแล้วก็อันที่สองที่เราคุยกันไปตอนล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวรูปแบบทางธุรกิจที่จะต้องมีความความคิดสร้างสรรค์มี creativity มากขึ้นเพื่อจะไปสร้างคุณค่าให้กับตัว supply chain ขององค์กรทีนี้เดี๋ยวในวันนี้ค่ะมาคุยกันต่อว่าในแนวโน้มการทำเทรนด์เรื่องที่สามก็คือกลยุทธ์ที่จะต้องไปตอบโจทย์ทุนทางความยั่งยืนทั้งหมดหกประเภทด้วยกันเนี่ยค่ะว่าจะเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
เอ่อถ้าเราบอกไปว่ากลยุทธ์เพื่อที่จะสร้างทุนด้านความยั่งยืนเนี่ยมันมีสองส่วนนะมันมีสองคำที่เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำแรกเลยเนี่ยคำว่า strategy หรือว่าเอ่อตัวกลยุทธ์ในที่นี้เนี่ยเราหมายถึงอะไร
อืม
กับอันที่สองทำไมเราถึงต้องมีกลยุทธ์ด้านความยั่งยืน
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับตัวทุนทั้งหกประเภท
ค่ะ
เออนะครับถ้าเรามองกันอันดับแรกเลยเนี่ยอย่างเรื่องของกลยุทธ์เนี่ยทุกคนพูดกันเยอะหมดนะจะจะบอกไปว่าเราเข้าใจตรงกันไหมก็อาจจะบอกไปว่าแต่ละคนเข้าใจคำว่ากลยุทธ์ไม่ตรงกันนะเพราะว่าพอดีก็เพิ่งอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งด้วยเหมือนกันแหละของของเอ่อ
อืม ค่ะ
เอช บี อาร์ นี่แหละเขาก็พูดเหมือนกันว่า
อืม
<clears throat> ความหมายของกลยุทธ์เนี่ยมันกว้างมากพอสมควรเลยแต่สิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นความหมายร่วมกันคือมันคือสิ่งที่หรือมันคือไม่ใช่สิ่งมันคือวิถีที่บอกว่าเราจะไปสู่เป้าหมายของเราได้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
ดังนั้นถ้าเรามองจากตรงนี้นะขออนุญาตจับจากตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
การที่เราบอกว่าเราจะต้องมีกลยุทธ์ที่เกี่ยวกับทุนทั้งหกประเภททุนด้านความยั่งยืนหกประเภทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นแปลว่าเราต้องมีเป้าหมายการเป็นองค์กรที่ยั่งยืนก่อนว่าเราจะไปที่ไหน
อืม ค่ะ
พอไปที่ไหนเสร็จปุ๊บเราก็ย้อนกลับมามันถึงต้องมีกลยุทธ์
ค่ะ
ถูกไหมเพราะกลยุทธ์มันเป็นวิถีที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ
อ่าลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วทำไมวิถีที่ไปสู่เป้าหมายเนี่ยเราถึงต้องให้ความสำคัญกับทุนทั้งหกประเภทด้วย
ค่ะ
ทุนทั้งหกประเภทว่าอะไรนะครับทุนที่หนึ่งเลยคือ
อืม Financial Capital
อ่า financial capital อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยยังไงก็ตาม
ค่ะ
economic performance ต้องมานะความสามารถทางทางการเงินอ่ะโอเคอันนี้ก็ว่ากันไปอันที่สอง
ต้องมานะ ค่ะ ค่ะ เป็น manufacturer ค่ะ Capital
manufact อ่า manufacturer อ่า capital ทุนทางการผลิตเครื่องจักรอะไรนู่นนี่นั่นนะครับอันที่สาม intellectual
อันที่สามจะเป็นค่ะ intellectual capital
อ่าทุน ทางด้าน
อ่าความคิด
ภูมิปัญญานะครับอ่าต่างๆอันที่สี่
innovation ต่างๆนะคะค่ะ
human
ค่ะ
อ่าอันที่ห้า social and relationship capital นะครับแล้วก็อันที่หกก็จะเป็น
เป็น social ค่ะ
natural capital
ค่ะโอเค
นะครับ ทีนี้อาจจะเริ่มเห็นได้ว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยนะครับที่จะเกี่ยวข้องหรือทุนทางความยั่งยืนเนี่ยที่ควรให้ความสนใจเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราไม่ได้ทิ้งสองอันแรกนะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าทุนความยั่งยืนมันจะเกี่ยวข้องสามตัวหลักๆเลยที่เป็น social capital คือ human
อืม ค่ะ
ถูกไหมอ่าแล้วก็
อืม
social and relationship
ค่ะ
capital สองอันเนี้จะอยู่ใน social dimension แยกให้ดีก่อนนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่า ทุนทางมนุษย์ ทุนทางสังคมและ
แล้วก็ให้เป็นทุนทางด้าน
ความสัมพันธ์เราแยกออกไปอยู่ในมิติทางด้าน
ด้านสิ่ง อ่า สังคมค่ะอืม
สังคมอ่า natural capital เป็น
สิ่งแวดล้อมเนาะค่ะอา
สิ่งแวดล้อมเนาะ intellectual จริง ๆ แล้วก็อิงๆมาทางสังคมนะ
ค่ะ
ส่วน manufacture กับ financial เป็น
อันนั้นมันจะดูไปทางมิติทางเศรษฐกิจอา
จอกไปทาง economic อ่าโอเค
ค่ะ
ทีนี้พอเราลงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถามว่าในเรื่องของตัวกลยุทธ์เนี่ยทำไมเราจะต้องสร้างในเรื่องของตัว
ค่ะ
human capital
ค่ะ
อันนี้ทุกคนบอกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าทุกมาตรฐานเลยนะครับ
ค่ะ
อิงของตลาดนิดนึงก็ได้ ในเรื่องของการที่ criteria ด้าน ที เอช ไอ ทีเอช
ค่ะ
ไอ เนี่ยในส่วนของตัวหมวดมิติทางด้านสังคมเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดหมวดเป็นเรื่องของตัว human capital ที่เป็นพนักงานสักสี่หมวดแล้ว
ค่ะ
นะครับมันจะมีอยู่หมวดหนึ่งซึ่งเป็นหมวดของชุมชนและสังคม
ค่ะ
ตัวนี้เรายกออกมาเป็น social and relationship capital
ค่ะ
คำถามคือทำไมต้องทำกลยุทธ์ด้านนี้ด้วย
อืม สำคัญยังไง เมื่อก่อนเรายังไม่เห็นต้องเคยนึกถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
เออ เมื่อก่อนไม่สนใจบริษัทบอกไปว่า ฉันมีเงิน ฉันมีเครื่องจักร ฉันมีคน
ค่ะ
ฉันมีภูมิปัญญา ฉันไม่ต้องสนตรงนี้ด้วย
จบแล้วเนาะ
จบแล้ว เคยเห็นไหมครับหนึ่งบริษัทที่ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนในท้องถิ่นปัญหาคืออะไร
ค่ะ อืม
เขาไม่รับฟังนะ เวลาที่คุณไปคุยกับเขา คุณบอกคุณได้ อี ไอ เอ คุณบอกว่าคุณได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ต่างๆ สารพัดสารพัน
หรือถึงจะบอกว่าเราได้ อ่า อาจจะเป็นสัมปทาน หรือทำงานที่มันถูกต้องตามกฎหมายใดๆก็มาค่ะ
ได้มาตรฐานโลกได้รางวัลอะไรก็ตาม ชุมชนเขาไม่สนใจหรอก เขาอยากรู้แค่ว่าผลกระทบอ่ะเขารับได้ไหมแต่คำว่าผลกระทบรับได้หรือรับไม่ได้
ค่ะ อืม
เอาอะไรมาเป็นตัวบอก
มัน มัน มันวัดจากอะไรเนาะค่ะ
ถูกต้อง ซึ่งตรงนี้แหละครับ ถึงมาบอกไปว่าอันที่หนึ่งเลยนะ ความสัมพันธ์ที่ดี การที่เราได้มีการ engagement กันที่ดี มันทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถพูดคุยกับตัวชุมชน
ค่ะ
แล้วทำให้ชุมชนเนี่ยเขายอมรับในผลกระทบผมเน้นคำนี้เลยนะ
มันเหมือนกับคำ ง่าย ๆ เลย ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าเป็น เป็น technical term ที่เราคุยกันมาก ๆ มันก็คือ Social License to Operate แบบนั้นเนาะค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง เพราะถ้าเกิดคุณไม่มีความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณไม่มีเลย social license to operate
ค่ะ
ผมลงพื้นที่สมัยก่อน อันนี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ชาวบ้านบอกว่ากลิ่นของโรงงานที่มาตั้งใหม่เนี่ยอันตรายน่ากลัวมากเลย เพราะมันมีกลิ่นเปรี้ยวๆส้มๆ
ค่ะ
แต่เชื่อไหมครับ ตอนที่ผมลงไปบ้านชาวบ้านอ่ะ ผมไม่ได้กลิ่นหรอกเปรี้ยวๆส้มๆ ได้กลิ่นนิดเดียวเลยแต่ได้กลิ่นอะไรเยอะมากที่สุดรู้ไหม
อืม อืม อะไรคะ?
ขอโทษนะ ขี้หมู
อืม
ใต้ถุนบ้านขี้หมูเต็มเลย
ค่ะ
เหม็นมากเลยแต่ชาวบ้านบอกว่าไม่อันตรายเพราะเขารู้จัก
อือฮึ
แต่พอกลิ่นโรงงานเปรี้ยวๆส้มๆนิดนึง
ค่ะ มันแปลก
มันแปลก
ค่ะ
เขาบอกอันตราย
อืม
อ่ะเห็นป่ะ แล้วคุณไปอธิบายเขาถ้าความสัมพันธ์ไม่ดี เราฟังกันไหม
ใช่
สมมติปุ้ยปุ้ยปุ้ยกับผมเนี่ย
อืม ค่ะ
ความสัมพันธ์ไม่ดี ผมไปบอกว่ากลิ่นนี้ไม่อันตรายหรอกปุ้ยเชื่อไหม
เนาะ มันก็ต้องไม่เชื่ออยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าสงสัย
อ่าเอาง่ายๆเลยแค่ขอจะขอจะคุยด้วย ถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีปุ้ยจะคุยกับผมไหม
ค่ะ ใช่ ปิดประตูเนาะ
อ่านี่เลยไง เพราะฉะนั้น social and relationship capital จึงสำคัญสำหรับอันที่หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
license to operate ที่จะเอามาเสริม official license to operate หรือ
ค่ะ
ใบอนุญาต ในการดำเนินธุรกิจ
ในการที่จะประกอบอ่า ประกอบธุรกิจต่างๆ
ซึ่งมันมีสองส่วนนะ
ของเราค่ะ
คือ หนึ่ง จากภาครัฐให้เราทำ อีไอ
ค่ะ
เอ ได้สัมปทานได้อะไรก็ตาม กับอีกอันหนึ่งสังคมยอมรับใน
อืม
ผลกระทบของเราเขาถึงให้ license เรา
ค่ะ
อย่าบอกไปว่าได้ อี ไอ เอ ผ่านกฎหมายได้มาตรฐานได้ standard ไม่มีผลกระทบไม่จริงนะครับ บริษัทหลายบริษัทติดตรงนี้มากนะ
ก็เลยไม่อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่จะพูดแบบนั้น เราจะบอกไปว่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่
ค่ะ
การที่คุณผ่าน อี ไอ เอ การที่คุณได้ standard ไปนู่นไปนี่เนี่ยมันเพียงแต่คุณมีผลกระทบอยู่ภายใต้กรอบเขตที่กฎหมายให้ปล่อยนั่นเอง
ซึ่งมันก็ มันอยู่ภายใต้ขอบเขตที่ยอมรับได้ทำได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าชุมชนจะยอมรับได้ถ้าคุณไม่มีความสัมพันธ์ที่ดี
ใช่
อันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองทำไมเราถึงต้องการทุนทางความสัมพันธ์ที่ดี
อืม ค่ะ
นะครับ Customer Relationship Management ต้องมีไหม
อืม
มีเพื่ออะไร Customer Relationship Management เพื่อเอาไว้ขายของป่ะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์เราดีมากกว่ากันเนี่ยเราสามารถสร้าง value เพิ่มจากนั้นได้อีกไหม ลองดูนะครับ
อืม
ตอนนี้อย่างสมมุติว่าของ
ค่ะ
เอส ซี จี เนี่ยเขาต้องการทำ circular กลยุทธ์เขามีคือ circular economy
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้ circular เนี่ยเราก็คิดไปว่า เออ เราต้องไปลด ไปละ ไปเลิก ไป recycle ไป upcycling ไปนู่นไปนี่ แต่มันมีอีกอันนึงนะ เรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพคือ eco efficiency ด้วย
ค่ะอืม
เพราะว่าอะไรฮะ การหมุนเวียนมันนั่นหมายความว่าของที่ปุ้ยมี ผมไม่มี เราแลกกัน ผมมีปุ้ยไม่มี เราแลกกัน นี่ก็คือการทำไมครับ การที่เราใช้อย่างมีประสิทธิภาพ sharing ไง sharing ก็เป็น
การหมุนเวียน อา ค่ะ
circular economy
ค่ะ
ซึ่ง เอส ซี จี เขาทำนะอ่าปรากฏว่า เอส ซี จี เนี่ยเขามีคู่ค้าอ่าหรือลูกค้าของเขาเนี่ยซึ่งเขาต้องทำธุรกิจของเขา เราต้องใช้สมมุตินะสมมุติใช้เครื่องจักรในอุตสาหกรรมเนี้ยใช้เครื่องจักรประมาณ ห้า ชิ้น
อืมค่ะ
ห้า ชิ้นใหญ่ ๆ เลย
ค่ะ
มีลูกค้าอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยราย
ค่ะ
คำถามคือทั้ง ห้าร้อยรายเนี่ยต้องมีเครื่องจักรนี้ครบ ห้า ชิ้น เป็นไปได้ไหมที่ว่าทุกรายจะมีครบ ห้า
ทุกคนก็อาจจะต้องแบบพยายามไปไป
บางคนอาจจะมี หนึ่งสอง
อา
และห้า
ค่ะ
บางคนอาจจะมี
ค่ะ
สอง สาม และ สี่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ถามว่าในสภาวะแบบนี้นะครับ ในอุตสาหกรรมเนี่ยจำเป็นต้องใช้ ห้า ชิ้น คุณจะกล้าลงทุนไหมในภาวะแบบนี้
อืม
ไม่กล้าลงทุนถูกปะแต่ถ้าไม่กล้าลงทุนมี สาม ชิ้น จะไปสู้เจ้าที่มี ห้า ชิ้น คุณสู้เขาไม่ได้ละ
แล้วพูดถึงอาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพหรือประสิทธิภาพที่เราจะส่งมอบเนาะ
ถูกต้อง ทีนี้ ทีนี้ทำยังไงล่ะ เอสซี
ค่ะ
จี มองเห็นตรงนี้ที่จะสร้าง Circular Economy ได้ เขาก็เลยบอกไปว่าถ้าอย่างนั้นพวกคุณทุกคนมีเครื่องจักรกันคนละกี่ชิ้น คุณเอามาลงทะเบียนที่แอปพลิเคชันของผม
อืม
พร้อมทั้งเวลาที่คุณต้องการใช้งานและเวลาว่าง
ค่ะ ค่ะ
พอทุกคนเข้ามาลงกันแบบนี้ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นฮะ มันเกิดการอ่า resource sharing กันเกิดขึ้นเลย ก็คือคนนี้อยากใช้เครื่องจักรนี้ไม่ต้องไปซื้อแล้วเข้าไปเลือกดูว่ามีของใครว่างในเวลานี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ราคาเท่าไหร่ แล้วของตัวเองที่ไม่ได้ใช้งานก็เป็นไงครับ
ก็ไปวางในนั้นด้วยเนาะอืม
ก็เอาไปวางไว้เกิดการหมุนเวียนกันตรงนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
ปรากฏว่านะฮะอันนี้เนี่ยสามารถสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนระหว่างกันคือการแชร์ทรัพยากร
ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะครับ ในกลุ่มของผู้ประกอบการ สอง ตัว เอส ซี จี ในฐานะที่เป็นคนอยู่ตรงกลาง
อืม
ได้มาตั้ง สี่สิบ กว่าล้าน
เขาก็มันทำให้เขามองเห็นกับการ manage พวก resource ต่างๆได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ประเด็นนี้จะบอกไว้ว่าเป็น circular economy นะ
อืม
เพราะอะไรครับ
อืม
ผู้ประกอบการไม่ต้องซื้อทรัพยากรเพิ่ม สอง ตัว เอส ซี จี ถ้าเอามาเทียบ Eco Efficiency เขาขึ้นเพราะ
ค่ะ
Eco Efficiency คืออะไรฮะ รายได้กับการลงทุนด้านทรัพยากรอันนี้ทรัพยากรเขาลงนิดเดียวแอปคน
อืม ค่ะ อืม
แต่เขาเพิ่มขึ้นมาอีกถึง สี่สิบ ตัวหารเข้าบานเลยแต่จุดที่พีคที่กำลังจะลิงก์ไปคือไอ้ตัวนี้
ค่ะ
Circular Economy ที่เกิดจากแอปที่ชื่อ Orange เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรทำไมผู้ประกอบการก็มีกันอยู่ทำไมเขาไม่ทำอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็เพราะว่าไม่มีใครมีความสัมพันธ์ที่ครอบคลุมเหมือน เอส ซี จี ไง
ค่ะ
เอส ซี จี เขามีทุน relationship กับ
อืม
ผู้ประกอบการทั้ง
ทุกๆคนเนาะ
ห้าร้อยนั่นไง
ค่ะ
เขาก็แปลงความสัมพันธ์กลายให้มาเป็นทุนไง
เพราะว่าพอพอฟังแบบเนี้ยมันเลยทำให้นึกถึงว่าคือถ้าถ้าโดยในอะผู้ประกอบการเองเนี่ยถ้ามองกันเขาก็อาจจะมองกันเหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นคู่แข่งกันไกลๆเนาะอยู่ดีๆจะไปแบบชวนอีกคนหนึ่งจับมือทำอะไรด้วยกันก็มันอาจจะมีความรู้สึกแบบแปลกๆกันอยู่แบบนั้นได้นะ
ถูกถูก ถูก นั่นคือสิ่งที่ปุ้ยพูดนั่นแปลว่าความสัมพันธ์ของเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น
ค่ะ อืมค่ะ
conflict ที่ไม่สามารถยกระดับขึ้นไปสู่ value แต่ความสัมพันธ์ของ
ค่ะ กับเอส
เอส ซีจีอ่า
ซีจีค่ะอืม
มันเป็นความสัมพันธ์ที่สร้าง value ทีนี้ปุ้ยเห็นยังว่าเนี่ยแหละคือทำไมเราถึงต้องมีกลยุทธ์
ค่ะ
ที่พูดถึงเรื่องของ Six Capital
อา
อันนี้ยกตัวอย่างเพราะอันอื่นทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ทำได้แต่มีคนสงสัยมากว่าไอ้ social กับ relationship capital เนี่ยมันเป็นทุนยังไงความนี้มองเห็นยัง
เข้าใจแล้วทำไมเหมือนกับคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องมีทำไมเราต้องเหมือนกับ
เราจะทำยังไง
ซี เอส อาร์ หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะค่ะ
อ่าเราจะทำยังไงเห็นไหมถ้าเรามีความสรุปนะ ถ้าเรามีความสัมพันธ์กับที่ดีกับชุมชน social license to operate มาโอเคมากแต่ถ้าเราสามารถบริหารความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เรามีอยู่กับ
อืม
stakeholder อื่น มันจะกลายเป็นโอกาสหรือ
ค่ะ
opportunity ในการสร้าง value create value ถูกต้องครับ
สร้างธุรกิจใหม่ๆสร้าง value ขึ้นมาอีกนะคะอืมโอเคค่ะ
โอเคเนาะวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนให้เห็นภาพแล้วนะครับไม่ต้องไปลงลึกหรอกจะสร้างยังไง
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
อืมได้ค่ะโอเคค่ะ
ครับ